แล้วถ้ามีรอยร้าวปุ๊บ คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจหาว่าพระมีตำหนิพระไม่ดีไม่ใช่นะรอยร้าวเนี่ย คนที่รู้จริงๆเขาจะโอ้โหยิ้มเลยถ้าเจอรอยร้าวที่คอ นะครับเพราะรอยร้าว เป็นอะไรที่ปลอมแปลงไม่ได้และปลอมแปลงไม่เหมือนน่ะพยายามจะปลอมแปลงแต่มันไม่เหมือนคุณจะเอาอะไรมาขีดมากรีดนะครับมันไม่ได้นะครับ และมีหนำซ้ำรอยร้าวถ้ามันรอยร้าวเยอะนะฮะ ช่างก็จะกดตรงนี้เอามือกดอย่างนี้แล้วก็กดตรงนี้เห็นไหมครับกดให้งบให้หน้าท่านง้ำลง จึงมีลักษณะของบางองค์เนี่ยตรงนี้มันง้ำลง ตรงนี้มันงุ้มลง นะตรงนี้มันงุ้มลง นั่นคือที่มาว่าทำไมมันงุ้มลงแต่ความจริงบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงๆนี้แหละแต่ว่างุ้มลงเนี่ยเพราะว่ากดคนกดอย่างนี้นะฮะกดนะฮะเพื่อจะปิดรอยร้าวที่มันใหญ่ๆนี่ครับ แต่บางองค์ถ้าไม่มีถ้าออกมาจากแม่พิมพ์ได้ดีๆก็อาจจะไม่มีการกดเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยงุ้มไม่งุ้มไม่ใช่สาระสำคัญ แต่ ถ้างุ้มก็จะทำให้เราพิจารณาได้ง่ายขึ้น นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับไล่ตั้งแต่ พุทธศิลป์ทีละส่วนละส่วนเลยไลฟ์สดเรามีเวลาที่จะไล่กันนะครับ พุทธศิลป์นะครับไล่ตั้งแต่ส่วนของ ใบหน้ากันแล้วกันนะครับส่วนของใบหน้าพิมพ์กรรมการเนี่ยจะเป็นอะไรที่ สุดยอดมากนะครับเราจะไล่องค์พระก่อนนะก่อนที่จะออกไปข้างๆแล้วก็หลังนะ ฮะ ลักษณะของ ใบหน้านะครับแล้วก็ส่วนบนนะครับส่วนบนนี้นะครับเราจะเห็นว่าก่อนที่จะมาดูหน้าผากเราดูตรงนี้ก่อนพี่น้องครับเราเห็นไหม เห็นลักษณะของพื้นที่ตรงนี้ไหม พื้นที่ตรงนี้ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นแอ่งแต่มันจะมุมหนึ่งก็คือมุมนี้ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะที่มาบอกกันมุมนี้เห็นไหม มุมนี้จะมีเนื้อเกินเสมอ นะครับจะมีเนื้อ